ชาวเน็ตอธิบายว่าทำไมแฟนๆ ถึงชอบที่จะเห็นวิชวลของ V BTS และจองกุกอยู่ด้วยกัน สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดจะพามาส่องความปังนะคะ ความหล่อของวิชวลระหว่างจองกุกและวีแห่งบังทันโซยอนกัน ถ้าจะให้พูดถึงสองหนุ่มนี้แล้วนะคะ คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธ ถึงความหล่อความน่ารัก ความสามารถที่ครบองค์ประกอบของพวกเขาได้ และแฟนๆ ค่ะ ก็ชื่นชอบคนหล่อทั้งสองอยู่ด้วยกัน อย่างคิมแทยองนะคะ หรือวี หนุ่มหล่อหน้าคมสูงยาวเขาดี หน้าคมตาคม มีตาหนึ่งชั้นและสองชั้น แต่ก็ตาโตสวยค่ะ ส่วนจองกุ๊กน้องเล็กนะคะ มีเปลือกตาสองชั้น ตาดูโต จะให้ตาของจองกุ๊กนะคะ ดูน่ารักน่ารัก ส่วนแทยองก็จะดูเข้มดูเซ็กซี่ ตามที่แพทย์ศัลยกรรมพลาสติกนะคะ ได้เคยกล่าวไว้ ชาวเน็ตนะคะต่างบอกว่าวิชวลเคมีของวีและจองกุ๊กนั้นไม่ต่างจากโลกใบนี้ ในชุมชนออนไลน์นะคะ ชาวเน็ตได้มีการโพสต์อธิบายกับ 3 เหตุผลที่ว่าทำไมแฟนๆถึงชอบที่จะเห็นสมาชิก BTS ทั้งสองนี้นะคะอยู่ด้วยกัน ประการที่ 1 ก็คือ พวกเขาทั้งสองหล่อทั้งคู่ ประการที่ 2 ก็คือ ทั้งความคมชัดของภาพชัดเจนมาก ประการที่ 3 ก็คือรูปภาพของทั้งคู่มีความกลมกลืนในส่วนของแฟนๆ นะคะ ได้มีการนำภาพถ่ายของจองกุกและวีค่ะ ได้มารวมกันเป็นชั้นดิจิทัลอย่างละเอียด ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หล่อดูดีองค์รวมทั้งคู่ในส่วนของชาวเน็ตนะคะ ก็แสดงความคิดเห็นเห็นพ้องตรงกันว่าจองกุกและวีนะคะ เมื่ออยู่เคียงคู่กันนั้นก็คือหล่อดูดีมาก ทั้งเสียงร้องของพวกเขาก็คือเข้ากันได้ดีมาก ซึ่งหมายความว่าเสียงของพวกเขานั้นนะคะ สามารถเข้ากันได้ดีด้วย ชาวเน็ตต่างก็บอกว่า ผมชอบนะครับ พลังเสียงที่แปลกใหม่ เมื่อพวกเขาอยู่ด้วยกัน ผมหวังว่าพวกเขาจะปล่อยเพลงคู่กัน ฉันก็ชอบฟังเสียงของพวกเขาเหมือนกันนะ จองกุกหน้าสวยแต่ก็หล่อ วีหน้าหล่อแต่ก็สวย เคมีภาพของพวกเขาเข้ากันดีที่สุด ในตำนานฉันรักพวกเขา ฉันชอบคู่นี้ แต่ฉันก็หลงรักสายตาของจองกุกและจินด้วย พวกเขาทั้งสองดูเหมือนตัวละครสมมุติ ว้าว ภาพของพวกเขาซ้อนทับกับฉายแสงวิชวลที่น่าทึ่ง และคิดในแง่ตัวบุคคลมากกว่าศิลปินดูสมบูรณ์แบบเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกัน ทั้งสองชอบดนตรีเหมือนกัน แล้วทุกคนล่ะคะมีความคิดเห็นกับวิชวลจองกุ๊กและวียังไงกันบ้างเอ่ย คอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะคะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ